หลังจากที่ deck ปิกาจูตก meta ไปเนี่ย ณ ปัจจุบันนี้นะครับ deck น้ำเยอะมากๆนะครับ โดยเฉพาะบนกระดาน meta เพอ top meta นะครับ บาง deck เนี่ยก็เป็น deck น้ำด้วย มันชักจะเหิมเกริมกันเกินไปหน่อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยอยากจะจัด deck ไฟฟ้านะครับมาใช้สู้กับพวก deck น้ำโดยเฉพาะเลย เราเห็นกันอยู่ครับว่า Arceus เนี่ยจับคู่กับการ์ด Pokemon ได้หลายใบมากๆนะครับ โดยเฉพาะการ์ดที่ออกแบบมาให้ใช้งานร่วมกับ Arceus โดยเฉพาะ ที่นิยมนิยมเลยเนี่ยก็จะเอาไปจับคู่กับโคแบทนะครับรองลงมาก็จะเป็นคานิวายฮีทรานหรือว่าบันกิลัสเป็นต้นนะครับ แต่ไม่รู้ทำไมนะครับไม่ค่อยมีคนสนใจหยิบเอา Raichu มาใช้งานร่วมกันกับ Arceus สักเท่าไหร่ วันนี้ผมลองหยิบมาใช้งานแล้วใช้งานได้ค่อนข้างดีพอสมควร ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the
ทุกคนครับ ความสนุกของ Pokemon TCG Pocket เนี่ย มันอยู่ที่การเปิดซองหาการ์ด rare มาใช้งาน และจะสนุกได้มากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ถ้าซองที่เราเปิดนั้นมีราคาที่ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำเป็นร้าน Elastic Shop เลยครับ สะดวกปลอดภัยมีบริการตลอด 24 ชั่วโมง สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ Official Line ของ Elastic Shop หรือว่าจะกดลิงก์ที่อยู่บริเวณด้านล่าง description ของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ deck Raichu ที่จับคู่กับ Arceus เนี่ยเอาจริงๆนะครับมันมีลักษณะการใช้งานที่เหมือนเป็นกึ่งกลางนะครับระหว่างโคแบทที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายให้กับการ์ดที่อยู่บน Active Zone ได้ แล้วก็โลตอมนะครับที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายให้กับการ์ดที่อยู่บน bench ได้ แต่ Raichu เนี่ยจะสามารถทำได้ทั้ง 2 อย่างครับก็คือสร้างความเสียหายให้กับการ์ดที่อยู่บน Active Zone และก็ยังสามารถที่จะสร้างความเสียหายให้กับการ์ดที่อยู่บน bench ได้ด้วยทำให้เราเนี่ยต่อยอดทำอะไรได้อีกเยอะเลยครับเพราะว่าพอศัตรูที่อยู่บนบอร์ดเนี่ยมีพลังชีวิตไม่เต็มนะครับเราจะใช้งานร่วมกับไซรัสก็ได้ หรือว่าในขณะที่เราใช้ Raichu อยู่จะ set up ให้ Arceus เนี่ยพร้อมใช้ แล้วก็ค่อยเอา Arceus ขึ้น Active Zone ไปเพื่อปิดจบ damage เนี่ยก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า deck นี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยการ์ดอะไรบ้างครับ เรามาเริ่มกันที่การ์ดชุดแรกนะครับนั่นก็คือปิกาจูนะครับเป็นจำนวน 2 ใบ แล้วก็ Raichu อีกเป็นจำนวน 2 ใบด้วยกัน ปัจจุบันนี้ปิกาจูเนี่ยมีให้เลือกใช้เยอะมากๆครับก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้ตามที่ต้องการเลย ส่วน Raichu นั้นสำหรับใครที่ยังไม่รู้ความสามารถนะครับ Raichu เนี่ยจะมีความสามารถในการสร้างความเสียหายให้กับการ์ดที่อยู่บน Active Zone นะครับเป็นจำนวน 40 หน่วย แล้วก็ยังสามารถที่จะเลือกสร้างความเสียหายให้กับการ์ด Pokemon ที่อยู่บน bench ได้อีกนะครับเป็นจำนวน 20 หน่วยด้วยกัน หากบนบอร์ดนะครับมี Arceus Raichu เนี่ยจะมีความสามารถนะครับในการลดความเสียหายที่ได้รับลงเป็นจำนวน 30 damage ด้วยกันทำให้ถึงแม้ว่าพลังชีวิตเนี่ยจะอยู่ที่ 90 หน่วย แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามนะครับต้องการที่จะ one hit Raichu เนี่ยก็จะต้องมี damage ประมาณ 120 หน่วยขึ้นไปนะครับ จึงจะสามารถ one hit ได้ ดังนั้นถ้าเทียบกับ Raichu ใบเก่าๆ การ์ดใบนี้เนี่ยแทบจะไม่ได้มีความสามารถที่ทับซ้อนกันเลย Raichu ใบแรกเนี่ยจะเน้นสร้างความเสียหายให้กับการ์ด Pokemon ที่อยู่บน Active Zone แบบแรงๆไปเลย Raichu ใบที่2นะครับจะมีความสามารถในการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง บวกกับมีพลังชีวิตที่เยอะ ส่วน Raichu ใบนี้นะครับจะเหมือนเอาความสามารถของ Raichu ทั้ง2ใบเนี่ยมารวมกันครับ อาจจะไม่ได้โดดเด่นไปที่ทางใดทางหนึ่งเป็นพิเศษ แต่ว่าก็สามารถเอามาใช้งานได้ดี โดยเฉพาะเอามาใช้งานร่วมกันกับ Arceus นั่นเอง การ์ดใบต่อมาครับที่ผมใส่เข้ามานั่นก็คือ Arceus EX เป็นจำนวน 2 ใบ คือก่อนหน้านี้เนี่ยลอง test ด้วยการเอา Arceus ธรรมดามาแล้ว แต่ว่า Arceus ธรรมดาเนี่ยใช้จี้เยอะกว่า แล้วก็สร้างความเสียหายได้น้อยกว่า ดังนั้นในขณะที่ Raichu EX เนี่ยก็ไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหาย แต่ก็มีความสามารถในการที่จะลดพลังชีวิตของฝั่งตรงข้ามเนี่ยลงได้มากพอที่จะทำให้ Arceus EX นั้นสามารถ one hit ได้ มันก็เลยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ ผมก็เลยเลือกที่จะใส่ Arceus EX มานั่นเอง ส่วนการ์ด2ใบสุดท้ายที่ผมใส่เข้ามานะครับนั่นก็คือเชมินทั้ง2ใบ ไม่ว่าจะเป็นเชมินที่มีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิต แล้วก็เชมินที่มีความสามารถในการลดค่า cost นะครับในการ retreat ลงนั่นเอง ทีนี้เรามาดูการ์ด item แล้วก็การ์ด support กันบ้างครับ ก็จะมี potion ครับเป็นจำนวน 2 ใบ มีโปเกบอลเป็นจำนวน 2 ใบ มี Giant Crab นะครับเป็นจำนวน 2 ใบ มี Rocky Helmet ครับเป็นจำนวน 1 ใบ Professor Research ครับเป็นจำนวน 2 ใบ Cyrus Celestic Town Elder นะครับแล้วก็ดอนอีกอย่างละ 1 ใบด้วยกันครับ และนี่นะครับก็คือการ์ดทั้งหมดนะครับที่ผมจัดเข้ามาใน deck ของ Raichu ที่ไปจับคู่กับ Arceus แล้วก็เชมินนั่นเอง ทีนี้นะครับผมก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะนึกภาพไม่ออกนะครับว่า deck นี้จะมีลักษณะการเล่นยังไง เพราะว่า deck นี้เนี่ยไม่ได้ถูกนิยมใช้เป็นวงกว้าง แทบจะไม่ได้เห็นในรายการแข่งขัน แล้วก็น่าจะยังไม่มียูทูบเบอร์คนไหนทำนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูตอนเล่นจริงไปพร้อมๆกันเลยดีกว่ากับช่วงของ deck showcase ครับ จริงๆ deck เนี้ยเราสามารถแบบใส่ Giovanni เข้ามาก็ได้นะ ถ้าสมมติว่าแบบไม่อยากใส่ดอนกับคุณยายมา แต่ผมมารู้สึกว่าบางครั้งอะเวลาที่เราจะใช้ Arceus ปิด damage อะแล้วการ์ด Pokemon เราขาดไปเพราะว่าเราเสีย Pokemon ไปตั้งแต่ช่วงต้นเกมอะไรอย่างเงี้ยเนาะนั่นแหละผมก็จะรู้สึกว่า เราจำเป็นที่ต้องเอาคุณยายมาดึงการ์ด Pokemon ที่ตุยไปในช่วงต้นเกมเพื่อเอามา boost damage ให้กับ Arceus นะครับก็เลยใส่คุณยายเข้ามา ส่วนดอนเนี่ย ผมเอามาใช้ในตอนที่บางจังหวะที่เรารีบใช้ Arceus เราอาจจะถอยแบบ Raichu ลงมาแล้วก็ move energy จาก Raichu ไปให้ Arceus นะครับ Arceus ก็จะใช้งานได้ไวขึ้นประมาณนั้น เห็นไหมทุกอย่างมันคิดมาหมดแล้วนะครับ แต่เนี่ย ตาต่อไปก็คือ <laughs> ตาต่อไปเขาตี150แล้วว่า what the fuck แย่มาก ทำไงล่ะทีเนี้ย ไป เรามีเลือด 110 ลดความ ยังลดความเสียหายไม่ได้ เพราะว่ายังไม่มี Arceus เพราะฉะนั้น โดนเต็มๆจ้า <laughs> ตีมาเลย ไม่ แต่การเขาขึ้นมือมากเลยอะเราก็ขึ้นมือนะ <laughs> เราก็ขึ้นมือแต่ว่ายังไม่เท่าเขา Arceus มา ยืนรับ damage ไปก่อนนะหนู จริงๆเอาปิกาจูกลับมาก่อนก็ได้นะ เราจะได้ใช้ไลจูอีกรอบหนึ่ง จบ turn ครับ กลาเซียส เอาว่ะ เฮ้ย ตาหน้าเขาจะตี150อีกแล้วอ่ะ เบื่อจัง <laughs> ไม่นะ เชมิน เอาไงดีทุกคน ถ้าเอาไลจูขึ้นตอนนี้ มันก็จะเป็นภาพเดิมเหมือน turn เมื่อกี้เลย ก็คือ ก็จะโดนอีนี่ one hit เอา <laughs> อ่ะ เอาเชมินขึ้นไปก่อนแล้วกันครับ คือจริงๆตาเนี้ยเราสามารถเอาไลจูขึ้นไปตีได้นะเว้ย แต่นั่นแหละ มันก็อันตรายอยู่ จบ turn ครับ ใช้ไปหน่อยครับ Damage มันเยอะเกินอะพาวเกีย แต่เขา set board ไวไง ถ้าต้นเกมแบบเราไม่ปล่อยให้มานาฟี่มันเติม energy นะโหเราสบายละ แล้วประเด็นคือมันตี150ไง เอาไงดีทุกคน จบ turn ครับ เราจะลด damage มันยังไงให้สามารถขึ้นไป one hit มันได้ปะ ปัญหาคือมันมีเพาเกียร์ที่รอ one hit เราอยู่นี่เดี๋ยวประเด็นอะ <laughs> อยากให้เขาขึ้นมาตีจัง อะ ถ้าเขายังไม่ตี turn หน้าผมจะเอาไลจูขึ้นไป แล้วก็เดี๋ยวพยายามลดเลือดเขาก่อน เดี๋ยวหาจังหวะแล้วเดี๋ยวเอาอาร์เซอุสขึ้นไปตีทีเดียว เพราะตอนนี้เขาก็กลัวเหมือนกันไง เขาก็กลัวว่าถ้าเขาตีแล้วเลือดเขาเหลือ130เขาก็จะโดนอาร์เซอุสน็อกเอาท์เหมือนกันไง ตอนนี้มันอยู่ที่ว่าแบบ เชิงใครจะดีกว่ากันละ ใจร้อนจังนะพ่อหนุ่ม ไม่ยอมตีฮะ โอเค ได้เลยเพื่อน ไป อุ๊ยเขามีอีลิดา ยังไม่พอ ต้องมีอีก โอเค GG ครับ ไป สลัส นะเธอฮิวได้ฉันก็ฮิวได้จ้ะสาว GG ครับ <laughs> เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ไม่รู้จักเด็คไลจูโนหนึ่งซะแล้ว เพราะมีอยู่เด็คเดียว <laughs> เย้ เข้าใจร้อนไปนิดนึง ผมบอกแล้วว่าเกมเนี้ยใครจะแพ้จะชนะแม่งอยู่ที่การแบบดูเชิงกันเลยอะ
A few moments later.
ไหนใครบอกว่า Pokemon 3 stage ทำยาก <laughs> ไม่ยากเลย เห็นไหม ตาหน้าโดน 80 100 ไม่รอดละ ไลจูแม่งไม่มาสักที Professor ปะ มาไหม นี่ไงมาแล้ว แต่รอดไหม 80 90 110 เราโดน damage 20 แล้วก็ตี 80 ลดลง 30 เหลือ 50 น่าจะรอดอยู่นะ ปะ มาได้ทันเวลาพอดี ผมว่าเขาหา Arceus อยู่เว้ย เพื่อที่แบบว่า Go Bat โครแบทจะได้ใช้ ability ได้ไหม จริงๆเขาไม่น่าใส่แมวมาหรอก เอาจริง ถ้าเขาไม่ใส่แมวมา เขาอาจจะจั่วได้ Arceus ไวกว่านี้ก็ได้ 50 นี่แหละ เห็นไหม ไลจูมันถึงได้ทำท่านี้ไง ตีมาเลยพ่อหนุ่ม <laughs> แต่ผมชอบ art ไลจูใบนี้มากเลยนะ มันเท่มากเลยดูดิ แบบมีโล่อะแล้วก็แบบใครจะตีก็ตีเข้ามาเหอะ แล้วก็มองแบบอยู่เหนืออยู่เหนือ เออ อย่างเท่ แต่จะตุยละ <laughs> ตาหน้าก็ไม่น่ารอดละนะครับ เสียดายไม่มีดอน ถ้ามีดอนอ่ะ เราเอา Arceus ขึ้นแล้วก็ถอยไลจูได้ไง แต่ไม่เป็นไร ปะ หิวยัง หิวแล้วเนาะ โอเค ตีทุกใบกระจายกระจายไว้ดีไหม เผื่อเราอยากใช้ไซรัสดึงไปไหนจะได้ง่ายไง อ่ะ ต้องดูว่าเขาจะกล้าใช้ดาร์กไลสวนหรือเปล่า หรือเขาจะถอยกลับ ถ้าเขาใช้ดาร์กไลสวนตาหน้าผมก็ใช้อาเซอุสตีดาร์กไลได้เลย เขาคิดหนักเลยฮะ แต่ถ้าเขาใช้ดาร์กไลตีอ่ะเขา one hit ได้นะ แต่ก็นั่นแหละ ผมว่ามันอาจจะไม่คุ้มกัน โอ้ เอาอย่างเงี้ยคุ้มอยู่ ลาก่อนนะไลจู แต่หนูทำเต็มที่แล้วล่ะ มา ได้เวลาอาเซอุสออกโรงครับ สลัส ไม่กำลังคิดอยู่ว่าเราจะใช้ไซรัสดึงแมวมาดี แต่ว่าผมว่าก็น่าจะมีค่าเท่ากันแหละ ปะ ปัง อ่ะ โอกาสสุดท้ายละ จริงๆเขาจะยังพอเล่นได้อยู่นะ ถ้าเขาแบบโชคดีจั่วได้อาเซอุสขึ้นมา เขาใช้ โคแบท ตีก่อน 30 นี่ไง มาละ เห็นไหม แล้วก็ใช้แมวตี 70 ก็แรงอยู่ แต่สุดท้ายก็โดนผมวันฮิตอยู่ดี จริงๆเด็กเขาอะไอเดียดีนะ ไม่ใช่ไม่ดี แต่นั่นแหละ พอมันใส่การ์ดมาเยอะเกินอะ มือมันก็เลยบลิกไง อ่ะ GG ครับ เย้ เห็นไหมผมบอกแล้วว่าเก่ง แต่ไม่เข้าใจทำไมคนไม่สนใจน้องเลยอ่ะ
A few minutes later.
อ้าว เราจะปิดท้ายด้วยเด็กน้ำเหรอเนี่ย หวังว่าโปเกบอลจะเป็นอาเซอุสนะ แล้วก็ขอให้โจทย์ได้ไลจูไวๆด้วย พาวเกีย พาวเกียใบนี้สวยนะ ผมยังไม่มีเลย ติดผ้าคลุมเลือด170ตาหน้าเราตี40น่าจะเผาเกียร์กับ กาเซียไหม มันเดายากอะตอนเนี้ยคือเวลาเขาวางอีบุยแบบเนี้ยมันอาจจะเป็นชาเวิร์ดก็ได้หรือมันอาจจะเป็นแบบ กาเซียก็ได้เป็นได้หมดเลย ป้าย แต่ไลจูอาจจะต้องรีบมานิดนึงนะ เพราะนี่ก็โดนตีทีละ30ก็แรงอยู่ มานาฟี่ฮะ นี่ไงโดนไปก่อนเลย อ้าวมาว่ะ แทงกิวไป เห็นนะ แล้วเราก็ครบองค์ประกอบครับนี่แหละ ผมจะถ้าเล่นเด็คเนี้ยอย่างที่บอกผมจะย้ำเสมอว่าถ้าการ์ดครบองค์ประกอบเนี่ยไลจูเชมิน2ใบอาเซอุส โอกาสชนะของเราก็คือจะสูงเลยทันทีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าฝั่งตรงข้ามแบบ จะทำอะไรได้บ้างนะครับ เขาจะใช้เผาเกียร์ยาวเหรอ ผมว่าเขาเติมจี้ไม่ทัน4เม็ดนะ คิดดีๆก่อนจะเล่น เตือนแล้วนะ เฮ้ยเขาไม่ฟังคำเตือนว่ะ เขาตีศูนย์ damage ว่ะ <laughs> ใช่เขาต้องตีศูนย์ไงเพราะมันทำ damage 30แล้วเราลด damage ที่ได้รับลง30พอดีนี่แหละเป็นข้อดีของการลดความเสียหายที่ได้รับลงนะฮะ เนี่ย step การเล่น deck นี้จริงๆไม่มีอะไรเลยแบบพอเราทำไลจูเสร็จในระหว่างที่เราใช้ไลจูตีเราก็ค่อยๆแบบติดจี้ให้กับอาเซอุสนะครับอาเซอุสพร้อมใช้เมื่อไหร่ก็สามารถเอาขึ้นทำ damage ต่อได้เลยจบ เนี่ย GG แล้วเนี่ย รอบหน้าต่อให้เขาเปลี่ยนเอาการ์ดอย่างอื่นขึ้นก็เท่านั้นแหละนะครับ แต่ถ้ามีอีริดะก็ อาจจะเก็บแนวหลังยากหน่อยแต่ใบหน้ายังไงก็ได้แน่นอน เป็นผมไม่ติดจี้ให้เผาเกียร์แล้วนะทุกคนเพราะมันแบบเหมือนเราเสียเผาเกียร์เราไม่ได้เสียแค่2น็อกเอาท์นะเว้ยเราเสีย energy ทั้งหมดบนบอร์ดไปด้วยผมว่ายังไงก็ไม่คุ้มนะฮะ อ่ะ GG ครับผมเป็นไง deck Arceus ที่จับคู่กับไลจูนะครับผมว่า deck เนี้ย ส่วนตัวนะเป็น deck ที่เล่นสนุกแล้วก็กดดันฝั่งตรงข้ามอ่ะได้ดีมากๆนะครับแต่ว่านั่นแหละแบบต้นเกมอ่ะเราอาจจะต้องแบบภาวนาให้ทำแบบไลจูได้ไวๆหน่อยนะครับแต่ว่าเท่าที่เล่นมาผมว่า ด้วยการ์ดที่ผมจัดเรียงมา ผมว่าโอกาสที่มือจะ brick อะมันน่าจะน้อยมากๆ เพราะว่าเท่าที่เล่นมา 4-5 เกมทุกคนก็เห็นเนาะว่าแบบมือสวยใช้ได้เลยทีเดียวก็ลองเอาไปเล่นตามกันดูนะครับ ตอนนี้ Arceus มันมีคู่เยอะมากๆนะครับ ถ้านับเฉพาะแบบการ์ดที่ถูกแบบออกแบบมาให้ใช้ร่วมกันกับ Arceus อะ คือหลักๆอ่ะคนก็อาจจะชอบเล่นแบบ Arceus กับค้างคาวเนาะโคแบทอะไรเงี้ยน่าจะมาเป็นอันดับหนึ่งรองลงมาก็จะเป็นแบบคานิวายลองลงมาอีกก็อาจจะเป็นฮีทรานอะไรอย่างเงี้ยเนาะลองลงมาอีกนะครับก็ อาจจะมีแบบเป็นไอตัวน้ำแข็งอะผมจำชื่อไม่ได้นะครับ ส่วนไลจูนี่โหคนแทบจะไม่เล่นกันเลย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงแบบไม่ชอบหยิบมาเล่นกัน แต่พอได้หยิบมาเล่นผมแบบการันตีได้เลยว่าสนุกแน่ๆนะครับเออลองเอาไปเล่นดู วิธีการเล่นก็ง่ายมากๆอย่างที่บอกครับ คือต้นเกมใช้ไลจูก่อนทำ damage ไปพร้อมๆกับยืนรับความเสียหาย แล้วก็ในระหว่างนั้น set up board ให้ Arceus พร้อมใช้ Arceus พร้อมใช้เมื่อไหร่เอาขึ้นปิดจบ damage ได้เลย จบนะครับ ง่ายมาก deck นี้